ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เจอราร์ดได้ของดีมุซาเดมเบเล่ตกลงซบอัลเอติฟาก ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มอัลเอติฟากของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดกำลังจะได้ตัวอดีตดาวยิงของโอลิมปิกลียงอย่างมุซาเดมเบเล่มาเสริมแนวรุกอัลเอติฟากสโมสรลูกหนังในลีกสูงสุดประเทศซาอุดิอาระเบียบรรลุข้อตกลงทางวาจากับมุซาเดมเบเล่อดีตกองหน้าดาวดังของโอลิมปิกลียงเป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับโรมาโนระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าเดมเบเล่จะย้ายไปร่วมทีมอัลเอติฟากของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์โดยเข้าใจกันว่านักเตะจะเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในทวีปยุโรปทั้งนี้เดมเบเล่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งหมดสัญญากับโอลิมปิกลียงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวฝากผลงานทำไป เจ็ดสิบ ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัดตลอดระยะเวลา ห้า ฤดูกาลที่ค้าแข่งกับลียง แข้งใหม่รายที่ เจ็ด เอซีมิลานปิดดีลสอยชุกเวเซ่จากบิยาเรอัล ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเดินหน้าเสริมทัพอย่างเมามันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดกำลังจะได้ตัวซามูเอลชุกเวเซ่ปีกดาวเด่นของบิยาเรอัลอีกรายแถมราคาไม่แพงด้วยล่ะครับเอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากศึกเวทีกาโชซิลาอิตาลีปิดดีลคว้าตัวซามูเอลชุกเวเซ่ปีกทีมชาติไนจีเรียของบิยาเรอัลเป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะคนดังนะครับโรมาโนระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าชุกเวเซ่ย้ายไปเอซีมิลานเรียบร้อยโดยทั้งสองสโมสรกำลังดำเนินแลกเปลี่ยนและตรวจสอบเอกสารชุกเวเซ่จะสัญญากับปีศาจแดงดำถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทบวกกับ add-on อีก แปด ล้านยูโรหรือประมาณ สามร้อยสี่ ล้านบาทโดยการตรวจร่างกายจะมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้สำหรับชุกเวเซ่ในวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังจะกลายเป็นแข้งใหม่รายที่ เจ็ด ของมิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากมาโกสปอเตโล รูเบน รอฟตัสชีก ลูก้าโมเรโร คริสเตียนพูลิซิส ทายานี่ไรเดอร์ส และโนอาโอคาฟอร์นะครับ เสริมกลางรายที่สองหึงแมนยูจ่อเซนโซฟิยานอัมราบัต นักข่าวชาวโมร็อกโกปูดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงจะสัญญากับโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ทีมชาติฟิออเรนติน่าได้แล้วโดยจะเป็นการเสริมทัพรายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ ของเรดเดวิลส์แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับอัมราบัตอย่างหนักในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แม้พวกเขาจะคว้าตัวเมสันเมาส์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมาจากเชลซีแล้วก็ตามเนื่องจากสตาร์ทีมม่วงมหากาฬเคยเป็นลูกทีมเก่าของเอริกเทนฮากสมัยค้าแข่งกับ เอฟ ซี อูเทรคทีมในลีกฮอลแลนด์นะครับก่อนย้ายไปร่วมทีมเฟเยนูร์ดแล้วก็คลับบลูชตามลำดับกระทั่งล่าสุดอีเซมอานาสนักข่าวชาวโมร็อกโกเผยว่ากองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีซึ่งย้ายมาหากินในเซเรียอิตาลีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จะเป็นนักเตะใหม่รายที่ สาม ในช่วงซัมเมอร์นี้ของปีศาจแดงซึ่งตกลงกับฟิออเรนติน่าได้แล้วโดยอัมราบัตมีกำหนดเดินทางไปตรวจร่างกายกับทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนย้ายสู่โรงละครแห่งความฝันอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทโดยอานาสระบุว่าอัมราบัตซึ่งมีสัญญากับฟิโอลาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมารายงานตัวกับต้นสังกัดแล้วหลังได้รับการขยายช่วงพักผ่อนโดยก่อนหน้านี้เขาตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของบาร์เซโลนาเช่นกันแต่สุดท้ายแชมป์ลาลิก้าสเปนเลือกคว้าอิลคายกุนโดกันมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แทนล่ะครับถึงขณะนี้ผีแดงได้แข้งใหม่สองรายแล้วทั้งเมสันเมาส์และองเดรโอนาน่าขณะที่อัมราบัตถูกมองว่าจะย้ายมาแบ่งเบาภาระของกาเซมิโลโดยหลังจากสัญญากับดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกลุล่วงเทนฮากจะเดินเกมล่ากองหน้าอีกรายมาเป็นขุนพลใหม่รายที่สี่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ